สมัยนี้ผู้คน มีชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ มันมีอุปกรณ์นะ ที่ ช่วย ทุนแรงทุนเวลา แล้วก็มี สิ่ง ให้ความบันเทิงเริงรมมากมาย แต่ก็แปลกนะ ผู้คนจำนวนมากเลย กลับรู้สึกเครียดกลับรู้สึกเหนื่อยล้า กับการใช้ชีวิต เหมือนกับว่า ชีวิตแต่ละวันแต่ละวันนี่มันต้อง วิ่งอยู่ตลอดเวลา ที่จริงเนี่ย ชีวิตที่สะดวกสบายของคนสมัยนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะ อันนี้ในแง่ของ กายภาพ บางทีก็ต้องเคี่ยวเข็ญให้ต้องวิ่งนะ ด้วยซ้ำเพื่อให้สุขภาพดี แต่ถ้ามองในแง่ของชีวิตจิตใจแล้วเนี่ยนะมัน เหมือนกับ วิ่งอยู่ตลอดเวลา อาจจะไม่ใช่แค่กลางวันอย่างเดียวบางทีก็กลางคืนด้วย ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็ปล่อยชีวิตจิตใจให้ไหลไปตามกระแสของโลก กระแสของโลกเวลานี้มันก็เชี่ยวกรากมาก พอ ปล่อยชีวิตจิตใจให้ ไปอยู่ท่ามกลางกระแส ของโลกมันก็เหมือนกับอยู่กับกลางกระแสน้ำเชี่ยวนะ มันก็พาไหลไป มันพา มันผลัก นะให้ต้องวิ่งนะ วิ่งแข่งขันนะ แข่งแย่งดิ้นรน นะเพื่อจะได้ มีเหมือนคนอื่นเขา ไม่ว่าจะเป็นลาภยศ สรรเสริญ นะหรือว่า สถานะ คนรอบข้างเขามีอะไรนะ ก็ต้องมีเหมือนเขา มีรถมีบ้านนะมี ตำแหน่ง ก็ต้องมีเหมือนเขาให้ได้และเดี๋ยวนี้มันยิ่งกว่านั้นนะ ไม่ใช่มีเหมือนเขามีเท่าเขานะ แต่ว่าอยากจะมีมากกว่าเขา คนเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้หวังรวยอย่างเดียวนะ แต่ว่าหวังรวยกว่าด้วย เพราะถ้ารวยแล้ว รวยไม่เท่าคนอื่น มันก็ไม่ได้นะก็ยังรู้สึกด้อย ก็ต้องตะเกียกตะกาย นะมี อย่างน้อยก็เท่าๆกับเขา นะ แล้วก็ ดียิ่งกว่านั้นคือว่ามีให้มากกว่าเขา แต่ว่าไม่ว่าจะ มีมากกว่าใครก็ตาม มันก็ยังมีน้อยกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ตะเกียกตะกายไล่ล่า ให้มี ยิ่งขึ้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง บ้านรถยนต์ทรัพย์สิน หรือว่า ตำแหน่งสถานะ มันไม่ใช่แค่ แข่งแย่งแข่งขัน เพื่อให้มีมากกว่าคนอื่นเท่านั้นนะ แต่ยัง รวมไปถึงการไล่ล่าหาสิ่งเสพ ที่ปรนเปรอตนด้วย ไม่ว่าจะสิ่งเสพทางตา สิ่งเสพทางหู หรือว่าสิ่งที่มาประดับประดากายเพื่อให้เกิดนะ ความพึงพอใจ อันนี้ก็เป็นการนะ เป็นเหตุให้ต้อง วิ่งนะ ต้อง ตะเกียกตะกาย เพื่อ จะได้มีความสุข แต่ว่าความสุขที่มีมันก็ ไม่เคย พอเพียงสักที เพราะว่า พอมีเงินมีทองมากขึ้น มันก็ มีความคาดหวัง สูงขึ้นไปเรื่อยๆ นะสิ่งที่เคยเป็นความสุข พอได้มาแล้วเนี่ยมันก็ไม่สุขอีกแล้วล่ะ มันต้องมีสุขหรือต้องมีมากกว่านั้น สมัยที่ ยังไม่ค่อยมีเงินนะ แค่มีรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ มีความสุขแล้ว แต่พอชีวิตดีขึ้นมีฐานะมากขึ้น มีเงินมากขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้วนะ มันต้องมีรถปิกอัพ แต่พอ รวยขึ้นรวยขึ้นนะ หรืออาจจะไม่ไม่รวยขึ้นหรอกนะ แต่ว่า คนอื่นเขามีกัน มีมากกว่านั้น รถเก๋งเราก็ต้องมีบ้าง คาดหวังจากชีวิตมากขึ้น มีโตโยต้าแล้ว ไม่พอนะ ตอนหลังก็ต้อง มีรถยี่ห้อดี แพงกว่า เช่นเบนซ์ บี เอ็ม เป็นต้น นี่คือการนะไล่ล่า หาความสุขนะหามาสิ่งปรนเปรอตน และเดี๋ยวนี้เนี่ยมันยัง นะตามมาด้วยการ วิ่งตามสิ่งล่ออารมณ์ สิ่งล่ออารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ สิ่งเสพที่ให้ความสุขความพอใจ นะเท่านั้นนะ สิ่งล่ออารมณ์เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็รวมไปถึงสิ่งที่ ล่อให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น หรือว่าบางทีก็ ล่อให้เกิดความโกรธ ให้เกิดความไม่พอใจ เพื่ออะไรนะเพื่อได้ติดตาม อย่าง ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวข่าวข่าวของชาวบ้าน มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ ถูกปลุกถูกปลั่นหรือถูกนำเสนอนะเพื่อ ล่อให้คนเนี่ยติดตามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยนะเพียงแค่ สนองความอยากรู้อยากเห็น หรือสนองความสะใจเท่านั้น นะเช่นข่าวข่าวนะเกี่ยวกับ ดารา ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้อง อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนผิด ยิ่ง มีเรื่องราวถึงกับ ล้มหายตายจาก ก็อยากจะรู้นะ มันฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ และบางทีก็พอปักใจเชื่อว่ามัน มี คนผิดนะ ก็ยิ่งอยากจะติดตาม เพื่อที่จะเอาคนผิดมาลงโทษ นะ เพื่อให้ ความยุติธรรมได้ปรากฏ แต่บ่อยครั้งเนี่ยมันเป็นก็เป็นแค่ สิ่งที่สนองความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น และยิ่งบางเรื่องเนี่ยมันทำให้โกรธนะ มันทำให้ขุ่นเคือง มันก็ยังมีผลนะในการดึงดูดผู้คนเนี่ยให้ติดตาม ความโกรธความเกลียดเนี่ยมันก็เป็น หรือเรื่องราวข่าวคราวที่ทำให้โกรธทำให้เกลียดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจผู้คน งั้นที่ ก็เพราะว่าเนี่ย ข่าวคราวที่แชร์กัน มากที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีๆมันเป็นเรื่องแย่ๆที่กระตุ้นให้คนเกิดความโกรธความเกลียด แล้วยิ่งโกรธยิ่งเกลียดเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีการติดตามยิ่งมีการแชร์ยิ่งมีการคอมเมนต์ยิ่งมี การให้เวลา และนี้ผู้คนก็ หมดเวลาไปกับการ วิ่งตามสิ่งล่ออารมณ์เหล่านี้ ไอ้สิ่งเสพที่ปนเปื้อให้ความสุขก็ ไล่ล่าหามัน ส่วนสิ่งที่ล่อ ให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น หรือกระตุ้นให้เกิดความโกรธ ก็ ก็ไล่ล่าวิ่งตามมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนเนี่ยนี้ก็ ไอ้ความที่ต้องการนะติดตาม ให้ทันข่าวคราว นะของโลกข่าวคราวของ บ้านเมืองข่าวของผู้คนเนี่ยมันก็เลย หมดเวลาไป วันละหลายชั่วโมงเนี่ย กับการติดตาม วิ่งไล่สิ่งล่ออารมณ์เหล่านี้ แค่นี้มันก็เหนื่อยพอแล้วนะ สำหรับผู้คนในยุคปัจจุบันเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังมี อีกสิ่งหนึ่งนะ ที่มันทำให้คนเนี่ยต้อง เอ่อ ดิ้นรนกระเสือกกระสน แล้วก็เกิดความเครียดเกิดความกังวล ก็คือการ ปรารถนาที่จะพิชิตเป้าหมาย เดี๋ยวนี้มันมีในชีวิตประจำวันนี้มันมีเป้าให้ ให้ผู้คนอยากจะพิชิต แล้วก็เดี๋ยวนี้ว่าเกิดคนจำนวนมากทีเดียวที่จัดว่าเป็นประเภท ล่าเป้านะมุ่งพิชิตเป้า เป้าที่ว่านี้มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ยอดขาย นะ เดี๋ยวนี้มันขยายถึงยอดไลค์เลยทีเดียว นะ ต้องต้อง สร้างยอดไลค์หรือ จะต้องทำให้ ยอดไลค์นี่มัน ถึงเป้าที่ต้องการ ถ้าไม่ได้นี่ก็ทุกข์ แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่เป้าที่มันเป็น ยอดไลค์หรือว่าความสำเร็จนะ บางอย่างก็ดูเหมือนดีนะ คือเป็นเรื่องของความ เรื่องของสุขภาพ เดี๋ยวนี้คนจำนวนไม่น้อยเลยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากแล้วก็รวมทั้งเรื่องของร่างกาย ซึ่งก็รวมไปถึงส่วนทรงเนี่ย ยังต้องมีเป้าเลยนะ วันหนึ่งจะต้องเดินให้ได้ หมื่นเก้าพัน หรือว่าวันหนึ่งต้องกินแคลอรี่ให้ได้ สองพัน ถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็น้อยกว่านั้นหน่อย รวมทั้งน้ำหนัก น้ำหนักก็ต้องมีเป้าที่จะไปให้ถึง ส่วนใหญ่ก็ น้ำหนักเยอะก็พยายามลดให้มัน มาถึงจุดที่ ถือว่า ปลอดภัยหรือว่าถูกต้องเหมาะสม นั่นก็เป็นเป้านะ เดี๋ยวนี้ยังมีเรื่องของความดันเรื่องของน้ำตาลสารพัด คนที่ เกิดความใส่ใจเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์แบบของร่างกายเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะทีเดียวนะ แล้วพวกนี้ก็เป็นพวกที่เราต้องเรียกว่าต้องพิชิต นะ ให้ถึงเป้าให้ได้ มันก็เป็น ชีวิตที่ ชวนให้เหนื่อยชวนให้ล้ามากเลยนะ เพราะว่ามันกลายเป็นชีวิตที่ต้องวิ่ง นะ ไม่หยุดหย่อน ซึ่งถ้าจะว่าไปเนี่ยมันก็ เป็นเพราะการปล่อยชีวิตจิตใจให้ไหลไปตามกระแสของโลกสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้คนเนี่ยจำนวนมากนี่ก็เลยรู้สึกเหนื่อยล้า นะ แล้วก็เครียดวิตกกังวล หลายคนเนี่ยแม้ว่าจะประสบความสำเร็จนะ ในอาชีพการงาน หรือว่า มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนก็ พิชิตเป้าพิชิตยอด ยอดขายทำยอดขายได้มากมาย แต่ไม่มีความสุขเลย นะ หลายคนรู้สึกว่าวันแต่ละวันเนี่ย ไอ้การมีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ยมันเหมือนกับว่าถูกโลกเนี่ย ดูดพลังไป ถ้ามีคนคิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้นะ การมีชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันเหมือน ถูกดูดพลังไป เพราะ การที่ปล่อยชีวิตนะให้มันไปไปตามกระแสโลกนี่แหละ และทั้งหมดเนี่ยมันก็ ปัจจัยสำคัญนะเป็นเพราะว่าการที่ คน มีความคาดหวัง ที่ไม่สิ้นสุดสักที ไม่ว่าจะได้อะไรมาเนี่ย แม้จะเยอะ แต่ถ้ามันต่ำกว่าความคาดหวังนี่ก็ทุกข์นะ ได้ มาสิบล้าน แต่ถ้าคาดหวัง ยี่สิบล้านเนี่ย มันก็คือความล้มเหลว มันก็คือความทุกข์ แต่คนไม่ค่อยตระหนักนะถ้าลดความคาดหวังลงมา ถ้า คาดหวังแค่สิบนะ ได้มาสิบห้า ยี่สิบนี่มันก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่ทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะปล่อยชีวิตให้มันไปตามกระแสโลกเนี่ยมันก็เลย มีความคาดหวังที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แม้จะ บรรลุถึง สิ่งที่คาดหวัง นะแต่ว่า พอผ่านไปสักพัก เท่านั้นไม่พอแล้วเพราะความคาดหวังมันสูงขึ้น โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีความคาดหวังจากชีวิตมาก นะ ที่มันแสดงออกนะหรือวัดกันด้วยตัวเลข ด้วยจำนวนเงิน ด้วยเงินเดือน ด้วยยอดไลค์ หรือว่า รวมไปถึง สถานะตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตราบใดที่ความคาดหวังเนี่ยมัน มันไม่มีวันยุตินะมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ยากที่จะมีความสุขได้ แม้จะสมหวังนะมันก็ ชั่วคราวเท่านั้นแหละ นี่คือปัญหาของคนสมัยใหม่เลยนะ จึงพอเห็นเนี่ยคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ พอเหนื่อยล้าเขา ก็เลยหันมาสนใจ การทำสมาธิการเจริญสติ พอรู้ว่า ไอ้การหาสิ่งเสพสิ่งปรนเปรอ มันทำให้มีความสุขชั่วคราว แต่ว่า ก็ตามมาด้วยความกระสับกระส่ายความเครียดความวิตกกังวลในที่สุด หลายคนก็สนใจสมาธิภาวนาสนใจการเจริญสติ แต่ว่ามันก็ไม่พอนะ ถึงแม้ว่าการ มาฝึกจิตการมาเจริญสติการทำสมาธิ เนี่ยทำให้จิตใจได้พบความสงบ นะ มันได้เติมพลังชีวิตเหมือนกับว่าได้ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จไฟหรือชาร์จพลังชีวิตให้กับตัวเอง แต่ถ้าว่า ออกไปสู่โลกภายนอก แล้วก็ใช้ชีวิต ที่ ปล่อยไปไหลไปตาม นะกระแสโลกเนี่ย มันก็เหนื่อยล้า นะ แล้วก็ ทุกข์เหมือนเดิม เพราะเนี่ยลำพังเนี่ย จะมาเจริญสติทำสมาธิอย่างเดียวไม่พอนะ ถ้าอยากจะให้ ชีวิตเนี่ยมันมีความสุขมีพลังเนี่ย มันก็ต้อง มา พิจารณาดูชีวิตของตัว ที่ผ่านมาเนี่ยมันปล่อยให้ชีวิตเนี่ย ไหลไปตามกระแสโลกแค่ไหน เพราะถ้าเราปล่อยชีวิตไหลไปตามกระแสโลกเนี่ยอย่างที่ว่ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ แข่งแย่งแข่งขันกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่าหา สิ่งปลนเปลือตนหรือว่า วิ่งตามสิ่งที่ล่ออารมณ์ หรือมุ่งแต่จะพิชิตเป้า นะ ซึ่งมีมากมาย ถ้ายังปล่อยชีวิตไป ให้ไหลไปตามกระแสโลกในลักษณะนี้ มันก็หาความสุขหาความสงบได้ยาก พอเหนื่อยก็กลับมา ชาร์จแบตเตอรี่เติมพลังด้วยสมาธิภาวนาด้วยการเจริญสติ เสร็จแล้ว พอออกไปสู่โลกภายนอกก็ กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ปัญหานี้มันจะหมดไปนะ ถ้าว่า ไม่ปล่อยชีวิตเนี่ยให้ไหลไปตามกระแสโลก อย่างที่เคยเป็น เพราะถ้าปล่อยชีวิตไปตามกระแสโลกเนี่ยมันก็จะหมดพลังไปเรื่อยๆจนรู้สึกมันก็ว่าโลกนี่มันดูดพลังของเราไป ที่จริงโลกเนี่ยนะ มันมีสิ่งดีมากมายนะที่สามารถจะเติมพลังชีวิตให้กับเราได้ ไม่ใช่ว่าดูดพลังชีวิตของเราไป นะจน เมื่อยล้าจนเหนื่อยล้า จน ไม่รู้ว่าจะ มีชีวิตอยู่ไปทำไม ถ้าเรารู้จักนะ กลับมาตั้งสติ แล้วก็ ไม่ปล่อยชีวิตของเราเนี่ย ให้ไหลไปตามกระแสโลก ที่จริงถ้าเราเพียงแต่ตั้งมั่นนะ แค่อยู่นิ่งๆแล้วพิจารณาโลกเนี่ย โลกมันจะไหลไปมันจะวิ่งไปยังไงเราก็พิจารณาดูมันไม่ไหลตามมัน เราก็จะพบนะสิ่งดีๆนะจาก โลกนี้มากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่มัน ทำให้รู้สึกเบิกบาน หรือว่าความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลของผู้คน นะซึ่ง มักจะ ถูกกลบ นะ ไม่ให้ ถูกกลบไปด้วยเรื่องราวที่มันแย่ๆที่มันเป็นการ เบียดเบียนเอาเปรียบกัน ถ้าเราเพียงแต่ หยุดนิ่งนะ และพิจารณาโลกนะ ด้วยใจที่สงบ ไม่ปล่อยให้ชีวิตมันไหลไปตามกระแสโลกเนี่ยเราก็ จะเหนื่อยน้อยลงนะแล้วก็ที่จริงก็จะกลับมีพลังมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันต้องอาศัยสตินะ ที่จะทำให้ เรารู้จักใช้ชีวิตที่ ตั้งมั่นนะ แต่ทำไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องรวมไปถึงการใช้ชีวิตเนี่ยให้ช้าลงด้วย ใช้ชีวิตให้ช้าลง เดี๋ยวนี้เนี่ย ผู้คนเนี่ย ชีวิตนี่ก็เร่งรีบมากขึ้นแล้วก็วุ่นนะ เพราะมันต้อง วิ่งไล่ล่านะแข่งกับเวลา แข่งแย่งแข่งขันกับผู้คน แค่จะกินข้าวนี่ก็โอ้ยกินกันเร็วมากเลยเคี้ยวกันเร็วมาก เพื่อได้ไปทำนั่นทำนี่มากมาย เวลาที่จะมีให้กับตัวเองก็น้อย ทั้งทั้งที่ ทำอะไรเร่งรีบแล้วแต่ก็ไม่มีเวลาเหลือ ถ้าใช้ชีวิตมันช้าลง ซึ่งก็ต้องอาศัยการมีสติ ในการบริโภคในการดำเนินชีวิต แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ต้องโยงไปถึงการที่เรารู้จักนะลดความคาดหวัง หรือว่าไม่ยึดติดกับความคาดหวัง เพราะความคาดหวังหลายอย่างเนี่ยมัน มันเป็นการคาดหวังที่ ถูกปลุกถูกปั่น ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา เพราะอยากมีมากกว่าคนอื่น เพราะอยากได้คำชื่นชมสรรเสริญ ถ้าเรารู้จักนะ เท่ารู้เท่าทัน ความคาดหวัง ไม่ปล่อยให้ความคาดหวังนี่มันไต่ระดับไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไม่เคยรู้จักคำว่าพอสักที คนเราเนี่ยถ้าหากว่า รู้จักคำว่าพอนะชีวิตมันก็สงบได้ง่ายนะ แต่เราจะพอได้ยังไงถ้าหากว่าความคาดหวังของเราเนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งสักที มันมีแต่ไต่ขึ้นไต่ขึ้น และเพราะเหตุนี้มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันต้องเร่งรีบ ต้องวิ่งแล้วก็วุ่น อยู่ เรียกว่าทั้งวันเลย ใช้ชีวิตช้าลงนะลดความคาดหวัง นะ รู้จักพอ มันก็ทำให้เรามีความ สงบได้ง่ายโดยเพราะถ้าว่า รู้จักใช้สติเนี่ยในการที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆลงบ้าง นะ โดยเพราะถ้าใช้สติเนี่ยเพื่อรู้เท่าทันกิเลส ไม่ปล่อยให้กิเลสมันฟูเฟื่อง นะ อันเนื่องมาจาก การปลุกปั่นนะกระตุ้นเร้านะของ โลกรอบตัว แต่ถ้าใช้สติเพียงแค่ทำให้ใจสงบ แล้วความสงบนั้นเนี่ยเอาไปใช้เพื่อในการทำมาหาเงินเพื่อไล่ล่า หาความสำเร็จ อย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะ พบกับความสงบได้ และสุดท้ายชีวิตก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหา มีแต่ความรุ่มร้อน แล้วก็เหนื่อยล้า ถ้าเรารู้จักนะใช้ชีวิตมันช้าลง แล้วก็ รู้จักตั้งคำถามกับชีวิต นะแทนที่จะปล่อยชีวิตให้มันไหลไปตามกระแสโลกนะ เรากลับมาเป็นผู้ดูผู้สังเกต และต่อไปมันไม่ใช่แค่ดู โลกภายนอกอย่างเดียวนะ แต่รู้จักดูแล้วก็สังเกตโลกภายในด้วย ไม่ไหลไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในใจ นะไม่ว่าจะเป็น ความอยาก ความโลภ ความโกรธความเกลียด หรือแม้แต่ความดีใจ นะความเพลิดเพลิน หลงไหล ก็รู้มันนะ ไม่ปล่อยใจไหลไปตามมัน กับโลกภายนอกก็ไม่ปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามกระแสโลก ส่วนภายในก็ไม่ปล่อยให้ใจไหลไปตามกระแสอารมณ์ แล้วก็ไม่ใช่ไปต่อต้านนะ แต่เพียงแค่ดูมันอย่างห่างๆเราก็สามารถที่จะ ทรงใจให้เป็นปกติ แล้วก็พบความสงบได้ แต่ถึงแม้เราจะไม่ไหลไปตามกระแสโลกนะ แต่ว่าก็อย่าลืมเราก็มีหน้าที่นะที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลโลกด้วย ไม่ใช่แค่ดูอยู่เฉยๆ นะ ไอ้การดูอยู่เฉยๆนี่ที่ว่าเนี่ยมันก็หมายถึงเพียงแค่ว่าเราไม่ไปโจร นะปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามกระแส จนกระทั่ง ไม่เป็นตัวของตัวเอง จนกระทั่งเหนื่อยล้า แต่ว่า เราดูโลกนะ เพื่อได้เห็นความเป็นจริงและความเป็นไปของโลก รู้เท่าทันมันไม่ตกเป็นทาสของมัน แต่ก็พร้อมจะเกื้อกูลช่วยเหลือ เพื่อทำให้ ผู้คนมีความทุกข์น้อยลง และทำให้โลกนี้มันดีขึ้น ไม่ใช่แค่ว่าดู แล้วเฉยเมยอันนั้นไม่ถูก แต่จะทำงั้นได้เนี่ยเราก็ต้อง ไม่ปล่อยตัวให้เป็น เป็นทาสของโลก ถ้าเรารู้จักนะเป็นอิสระเหนือโลกยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อย่างที่ ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่าน นะพูดสรุปด้วยคำสั้นๆนะว่า อยู่ในใจเหนือเกื้อโลก อยู่ในโลก แต่ว่าใจเนี่ยอยู่เหนือโลก แล้วก็เกื้อโลกไปด้วยนะ ถ้าตัวอยู่ในโลกแล้วก็ไหลไปตามกระแสโลกเนี่ยมันก็ มีแต่ทุกข์นะแต่ถ้าว่าใจอยู่เหนือโลก ไม่ไปไหลไม่ไหลไปตามกระแสโลก แล้วก็กลืนโลกด้วยเนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นชีวิตที่ดีงามที่ประเสริฐ เย็นนี้ก็พูดเท่านี้นะกลับมาพร้อมกัน